สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมาพบกับหมอดูแฮรี่กันนะครับวันนี้หมอดูแฮรี่จะมาพูดในเรื่องของกรามนั่นเอง หลายต่อหลายคลิปที่หมอดูแฮรี่เห็นในโลกออนไลน์นะครับหรือใน TikTok เนี่ยมีการทำศัลยกรรมผ่าตัดกรามให้เล็กลงนะครับหรือเราเรียกเทคโนโลยีนี้กันว่า V-line แต่วันนี้หมอดูแฮรี่นะครับไม่ได้มาพูดในเรื่องของการศัลยกรรมนะครับแต่จะมาพูดถึงประโยชน์และข้อดีของคนที่มีกรามนั่นเองครับ หลายคนนะครับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่สวยไม่หล่อในแบบฉบับพิมพ์นิยมเพราะว่าในเอเชียนะครับนิยมคนที่มีใบหน้ารูป V-shape และอาจจะมองว่าคนที่มีกรามเนี่ยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไม่ค่อยโดดเด่น แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าคุณไปอยู่ในต่างประเทศนะครับคุณเนี่ยมีกรามใหญ่นะครับแล้วมีความหนาของบริเวณกรามกว้างมากๆเนี่ย นั่นหมายถึงคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆสังเกตไหมว่าในวงการแวดวงฮอลลีวูดหรือแม้แต่วงการนายแบบนางแบบระดับโลกเนี่ยจะนิยมคนที่มีกราม ที่ค่อนข้างหนา นั่นหมายถึง เวลาเขาแต่งหน้าครับมันจะเห็นรูปโครงหน้าที่สวยและชัดเจนยิ่งถ้าคนคนนั้นผอมนะครับเห็นกระดูกกรามชัดเจนเนี่ยพอเวลาแสงแฟลชส่งมาที่หน้าเนี่ยใบหน้าจะมีความโดดเด่น แต่มันตรงกันข้ามกับในทางเอเชียนะครับในทางเอเชียเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิยมแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ข้อดีนะครับสำหรับคนที่มีกรามใหญ่นั่นหมายถึงคุณเป็นคนที่มี พลังชีวิตค่อนข้างเยอะและมีความอดทนสูงมากๆสังเกตไหมครับเดี๋ยวขอยกตัวอย่างของคุณแจ็คหมาก็แล้วกันอย่างของใบหน้าของคุณแจ็คหมาเนี่ยมีกรามเยอะไหมครับมีกรามเยอะมากแล้วก็หนามาก นั่นเป็นข้อดีว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่กับที่นะครับแล้วที่สำคัญเขาไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพราะคนที่มีกรามเนี่ยเป็นคนที่ดิ้นรนในชีวิตค่อนข้างสูงและมีความอดทนมากกว่าคนปกติ ฉะนั้นเนี่ยเราเลยสังเกตว่าคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆต่อหลายคนนะครับล้วนแต่จะมีกรามที่ค่อนข้างหนา นะครับแล้วก็มีกรามค่อนข้างกว้างนั่นเอง ฉะนั้นคนที่มีกรามใหญ่อย่าเพิ่งเสียอกเสียใจไปนะครับมันมีข้อดีอยู่นั่นก็คือคุณเป็นคนมีความอดทนแต่แน่นอนนะครับว่าในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยล้วนแล้วแต่จะมีอุปสรรค ฉะนั้นถ้าคุณมีใบหน้า มีกรามเยอะเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปเอาออกเลยครับ นั่นแหละคือเอกลักษณ์ของคุณเนาะวันนี้หมอดูแฮรี่ก็จะมาพูดเพราะว่ามีเคสหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเดี๋ยวหมอดูแฮรี่จะทำคลิปต่อไปว่าทำไมถึงจะต้องเอาเรื่องของโหงวเฮ้ง เนี่ยแล้วก็กรามเนี่ยเข้ามาพูดเพราะว่าหลายคนเนี่ยมักจะ ไปเอาออกกันซึ่งอันนี้อันตรายจริงๆนะครับนอกเหนือจากอันตรายแล้วเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงอีกหลายต่อหลายเรื่องที่หลายคนไม่รู้ครับ